สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ฟิล์มนะครับทักทาย เอฟ ซี เช้านี้นะครับทุกท่าน คลิปนี้นะครับแมงกาบี้ก็จะมากินข้าวนะครับแต่คราวนี้เราก็จะไปหาเก็บผักก่อนนะครับเพราะว่าเรามีน้ำพริกและมีไข่ต้มนะครับนะเช้านี้ก็กินง่ายๆแบบนี้ไปก่อนนะครับแน่นอนครับผักมีสิ่งเดียวคือกระถินนะครับผม ไปครับทุกคนนะครับ เก็บกระถินกัน เก็บกระถิน จริงๆมันมีอันนี้นะสะเดานะแต่ว่าไม่ไหวมันขมอะ กระถินดีกว่า มันไม่ขมออกมันนะครับ นี่คือสภาพบ้านเช่าช่วงเช้านะครับผมอยู่ห้องสองเนาะอยู่ห้องกลาง เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่ทุกคน ไม่ต้องไปไกลมาก อืม กระถิน เออ อืม ขอให้มีกินก็พอทุกคนนะครับ เดี๋ยวพวกผักบุ้งผมค่อยไปเสาะหาเอาว่ามัน จะหาเก็บได้จากตรงไหนนะ จริงๆมันก็หาไม่ยากหรอกนะครับต่างจังหวัดพอมีหรอกผักบุ้งอะ ต้องรอดู ฮึบ เดี๋ยวเราค่อยเอาเด็ดใบแก่ออกนะครับเพราะว่าเราผมเก็บมารวมครับ นี่ครับ ยิ่งเด็ดมันก็ยิ่งแตกนะทุกคนนะถ้าไม่เด็ดมันก็แก่นะครับ มันจะมีฝักมีอะไรเลยนะ หาง่ายคือกิน กินยอดไม้นะครับ อืม พอแล้ว นะครับ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะครับ อืมเรียบร้อย จริงๆตรงนี้มันก็มีแหละแต่ก็มันมันไม่งามไงไอ้ตรงข้างหน้างามกว่า นะครับ ทุกคนครับกับข้าวมาแล้วครับนี่นะกับข้าวนะครับ ก็ยังเดิมๆอยู่นะครับเหมือนเมื่อมื้อเช้าเมื่อวานแต่ว่าเพิ่มเปลี่ยนน้ำพริกถ้วยถ้วยใหม่มานะครับอันนี้เป็นแจ่วถ้วยใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะตักข้าวมากินนะครับ นี่ ข้าวหุงใหม่หอมครับ ทัพพีตัก นี่ผมอาจจะใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยกะใหม่ครับ ใส่น้ำเยอะไปมันทำให้ข้าวออกแฉะนะครับ นี่ อ่า นี่ครับทุกคนนะครับ เป็น ข้าวมื้อเช้านะครับ มากินข้าวกันทุกคน เดี๋ยวเอาไข่ เอาไว้นี่เลย อืม ข้าวร้อนนะครับ อืม กระถิน กระถินให้ความมันๆนะครับ อือหือ อืม อือหือ อร่อยครับทุกคน เสียดายต้มมาม่าไม่ทัน ลืมต้มก่อน นะครับ โอเค ผมขอตั้งกล้องนะทุกคนนะครับ ไม่ตั้งกล้องมันก็จะกินไม่สะดวกนะครับ กินเสร็จก็ไปโหลดคลิปนะครับ กินผักเพื่อสุขภาพ พื้นฐานแมงก็ต้องกินใบไม้ใช่ไหม <laughs> มีใบไม้ชีวิตก็มีความมีอยู่รอดทุกคนนะ ใบไม้ วันนี้หาไม่ทันจริงทุกคนเนาะกับข้าวเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะครับแต่ทุกมื้อจะมีไข่ต้มอยู่นะครับ ก็เสียงนกเขาที่ น้องมังกรเขาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวไปเอาข้าวเพิ่มนะ วันนี้ข้าวค่อนข้างออกแฉะนะครับ เพราะว่าผมใส่น้ำเยอะนะทุกคน นะเดี๋ยวผมรู้ละ คือข้าวอันนี้ต้องใส่น้ำมาเยอะเท่าไหร่ ใส่น้ำเยอะแล้วมันจะแฉะ ข้าวแฉะก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ อืม ผักหมดนะครับ เห็นไหม ครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับทุกท่าน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแมงกะบี้จะไปโหลดคลิปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เก็บนี้ก่อน